วัสดีค่ะ ขวัญใจ Style วันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยววังน้ำเขียวนะคะ อีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้จะพาทุกท่านมาดูเทศกาลดอกเบญจมาศบานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
นะคะ จริงๆเป็นเทศกาลของที่นี่นะคะวังน้ำเขียวอำเภอ
ถ้า พี่ๆท่านไหนยังไม่มีบัญชีธนาคารออมสินนะครับ
ไทยสามัคคีนะคะเป็นเทศกาลของที่นี่ทุกๆปีนะคะ
ไปเปิดบัญชีกับธนาคารออมสิน
อยากให้ทุกท่านมานะ
ครับ ไม่ต้องเสียเงิน
สังเกตมีทั้งสีเหลืองสีชมพูสีขาวเต็มไปหมดเลย
นะครับ อ่าพร้อมทำไมโม่ด้วย
เดี๋ยวตามไปดูนะคะ
นะครับ
เบญจมาศบานแอดวังน้ำเขียว อ่ะ ช่วงนี้นะก็บรรยากาศถามว่าหนาวไหมก็คงจะ
เซลเซลจนเลิกครับเซลจนเลิก
มี แดดแล้วก็ร้อนอยู่นะนะคะ แต่ว่าก็ควรมาเนาะนะคะ
เพราะว่า ถ้าไม่รู้จักกันในการเสีย
คุณครูจารุณีก็มักจะมี มากล้อง ที่นี่นะคะ เป็นบรรยากาศค่อนข้างหนาว ดังนั้นดอกเบญจมาศก็จะบานแล้วก็สวยสดใสในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเทศกาลเลย ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวจะไม่เลยว่าช่วงตรุษจีนนะคะ เทคนิคการปลูกของที่นี่นะคะ เห็นไหมมันสานเป็นตะข่ายไว้นะ เป็นการป้องกัน แล้วก็ดอกไม้ก็จะขึ้นมาตาม ช่องของตะข่ายนะคะ โอ้ เก่งมากๆเลยนะคะ ต้นแค่นี้เองนะคะ แต่ว่าดอกออกเต็มนะ ที่นี่ถือว่านะคะ ถือว่า เก่งมากๆ แล้วคงจะมีเทคนิคทำให้ดอกออกได้ดกขนาดนี้นะคะ ไม่ธรรมดานะ ให้ดูใกล้ๆเลย อ่ะ เห็นตะข่ายไหม สุดยอด มันจะทำให้ไม่เอ็นไม่ล้ม สีแดงก็สวยนะ ก็จะเจอพ่อกับแม่สวีทกันเป็นประจำในขวัญใจ Style นะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะ นี่ดอกตัวนี้เป็นดอกซ้อนนะ เป็นพันธุ์ใหม่ๆ เมื่อปีและสองปีที่แล้วนะคะขวัญใจ Style มาที่นี่นะคะ จะเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาจะปลูกเป็นลักษณะแถวหนึ่งก็จะเป็นสีหนึ่งนะคะ สีขาวสีชมพูสีแดงนะคะ แต่ปีนี้รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนนะ ปลูกหลายๆสีด้วยกันนะ บางทีมันก็สวยไปอีกแบบนะคะ ช่วงนี้นะคะ แนะนำเลยขวัญใจ Style แนะนำว่าควรมาในช่วง อ่าช่วงเย็นๆประมาณสี่โมงเย็นนะคะ เพราะว่าช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่ายเองเนี่ยโหร้อนจริงๆนะพอสี่โมงเย็นกลับมีลม เย็นๆพัดโหน่น่าเดินมากและที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูดูว่า มีตลาดนัดที่นี่มีตลาดชุมชนที่นี่ด้วยนะคะ อย่าอย่าพลาดมาให้ได้
วังน้ำเขียวเป็นดินแดนของดอกไม้สีสันสวยงามนะคะ ช่วงนี้ในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักด้วย ยังมีดอกเบญจมาศสวยๆหลากหลายสีสัน และที่สำคัญในวังน้ำเขียวยังมี ที่ที่มีต้นลาเวนเดอร์ที่เดียวในประเทศไทยด้วยนะ อย่าลืมไปเที่ยวกันนะ